ฝนตกจ้า เมื่อคืนฝนตกเมิดคืนรินแจะแสะแสะแสะ ก็ยังนะนอนเคี้ยวเอื้องอยู่เนาะขาวเนาะ คืนฝนตกแต่ว่ากะ เทิงตากฝน เทิงเลี้ยงตากแดดอยู่นี่แหละเพิ่นก็ยังนอนปุ๋ยอยู่นี่ น้อยขาวเนาะนอนปุ๋ยเนาะลูกเนาะเอ้ย ไหนจังไดลูกหากินแล้วนี่หญ้าหลายเต็มเลยวันนี้มื้อ อัน โอ้ทางนั้นเขาไถแล้ว เหลือแต่ทางนี้ ปุ๋ยเลยบ่ลูกหืมขาวหืม ไปดูสิ ไหลักกกลัก เขาลามไว้อยู่ไดล่ะ ปุ๋ยเลยล่ะขาวเอ้ยขาวพูนกกลักอยู่ทางพุ่น เนี่ยขาวเพิ่นยังนอนปุ๋ยเลยนี่ นอนเคี้ยวเอื้องเสยเลย นอนเคี้ยวเอื้องเสยเลย ลุกได้แล้วลุกกินหญ้าได้แล้วโอ้มีหญ้าให้กินอยู่แต่ว่า เพิ่นยังบ่ลุกกินซื่อๆดอกหญ้ายังหลายอยู่ หญ้ายังหลายอยู่เด้อขาว นอนเคี้ยวเอื้องเสยเลยขาวนี่ เอา ถือขู่ไปหยังมาเฮ็ดนะ มันออกอยู่นะ ห่วยห่วยห่วยไปหาเพิ่นใดล่ะสิไปเบิ่งนำแหน่ ปาโธ่หมู่เพิ่นมาเฮ็ดเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเฮ็ดนำเพิ่นก่อน เพื่อได้เฮ็ด เป็นจั่งใดโบเบของแม่เอ้ยโบเบ อาโบโบเบเบเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะอ้าวอ้าวอ้าวยังนอนอยู่ยังนอนอยู่ยังบ่ลุกเลย บักโบรู้สึกผอมเลยเด้อนี่ผอมแห้งเลย โบผอมแห้งเลย หญ้ามีอยู่ดอกก็พอได้เล็มอยู่พุ่น กันยามึงปล่อยกันยาก่อน ปล่อยน้องกันยาก่อนนะ ให้น้องกันยาลามอยู่ไส ให้ลูกฮะ โอ้ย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  ขึ้นบ่ได้หนทาง ขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ ให้ใครกันยาให้ อุ้ยอุ้ยโอ้พี่ไปทางพี่ดีกว่า ทางกะลูมเด้ ฝนตกมืดคืนนี่เมื่อคืนนี่ ตกมืดคืนมืดวันเลย ใส่กันยา กันเอ้ยกันยา กันยากันยา โอ้กระบงนี่เองแต่ว่าแม่เลี้ยวบ่เห็น แม่เลี้ยวเว้นเสือกน้องกันยาโอ้ย ยังอ้อมมาตั้งไกล นี่ โคกหลักเพิ่น โคกหลักกันยาโอ้ย ไปลูกไปหากินน้ำหมูเด้อ เหลือแต่บักโบ เออ เหลือแต่บักโบเด้อบักโบเบ้เด้อเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งเห็ดนำเพิ่นก่อน ลองเห็นหาเห็ดเบิ่งก่อนจักหน่อยเบิ่งก่อน เนี่ย ปล่อยงัวแล้ว ปล่อยบักโบปล่อย โอ้ปล่อยกันยา ให้เพิ่นกินฟางก่อน ตัวน้อยๆสามสี่ตัว โอ้ ฝนตกก็หลบอยู่ติเนาะลูกหลานฝนเซาตกออกหากินติเนาะ ฝนตกก็ออกหากินติ แม่นบ่ เด็กๆโอ้หมดกัด เด็กๆเอ้ยเด็กๆตื่นมาหากินจั่งซี้ แต่ฝนแหน่ก็สร้างเนาะลูกเนาะ ม่วน หาทางใดเห็นหรือยัง เห็นบ่เห็นบ่ เห็นเห็ดบ่เยอะ เนี่ย เข้าป่าหาเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อมึงสิเห็นพอดอกบ่ <laughs> หาเห็ดก่อนบ่เคยหาเห็ดจักเทื่อเลย ทำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าสวัสดีจ้า